สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องป้าแป้งอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะกล่องสุ่มนะคะทุกคน แต่ว่าคือในวันนี้คือเรามาอัดแกะกล่องสุ่มช้าไปหน่อยก็เลยมาอัดตอนกลางคืนนะคะทุกคน นี่เราได้อะไรนะ เปา
เป่าโอ
เปา นี่นะก็จะมีสีเทา สีชมพู สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีน้ำตาล อันนี้จะเป็นแบบน้ำตาลเข้มๆ อันนี้ก็เป็นตัวสีเขียวนะทุกคน แล้วก็จะมีแบบ ที่ต้องพวงกุญแจเอาไปใส่กระเป๋า และนี่ก็เอาไว้ใส่แบบ รัดคออ่ะ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นแบบ เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะทุกคน แต่
การ์ด
อ๋อ มันเป็นการนะทุกคน งั้นเรามาแกะกันเลย นี่อ่ะแกะมาแล้ว ดูซิจะเป็นยังไงอ่ะ เป็นผู้หญิงดูแกะให้มันเรียบร้อยหน่อยนะ เดี๋ยวนี่วัน นี่เราได้การ์ดสีฟ้ามา ลืมบอกไปว่าเราอยากได้ตัวนี้นะ แล้วก็อยากได้ตัว นี้ด้วย แต่เราได้ตัวสีฟ้ามาทุกคน อุ้ยน่ารัก
สีฟ้าคือตัวอะไร โคอาล่า
ใช่ เป็นหมีโคล่า
สีเขียวคือกบ
ฟ้า นี่น่ารักเลย
เป็นพวงกุญแจ
นี่ไงพวงกุญแจ มันแบบเหมือนพวงกุญแจของโอลาบูบูมากเลยนะ หันหัวได้ด้วย นี่น่ารัก แล้วก็จะมีแบบอันที่สายรัด มันก็จะเป็นผ้ากันเปื้อนนะ สามารถถอดได้ด้วย แล้วก็ได้จุดเลยนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้เราไปขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ กับน้องเปาเปา น่าจะเป็นหมีโคล่านะ
เปาโอ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ